ข้อความจากคนเก่าๆนะคะ เขาฝากมาบอก เขาอยากจะฝากมาบอกอะไร ลองมาฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรก 3เหรียญ เขาฝากมาบอกจริงๆด้วยนะคะ ยืนอ่านจดหมายอยู่ตรงนี้นะคะ มีข้อความ นะคะ เขาอยากจะบอกว่าสิ่งที่เขาได้ทำกับคุณลงไปอ่ะ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เขาอยากที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกัน อยากที่จะกลับมาพูดคุย อยากที่จะกลับมาแก้ไข ไพ่3เหรียญเป็น energy ของคนที่กลับมาช่วยกันปรับปรุงนะคะ ปรับปรุงแล้วก็แก้ไขในสิ่งที่มันผิดพลาดลงไปนะคะ ในวันนั้นน่ะที่เขาจากคุณไปอ่ะ เขายอมรับว่า มันมีอุปสรรคหลายๆอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ต้องจบลงไปนะคะ บางคนอ่ะเขาอาจจะมองว่าในสถานการณ์ที่ปัญหารอบด้านมันเยอะ การที่เดินออกจากตรงนั้นไปก่อนมันน่าจะดีกว่า แต่ในบางกรณีอ่ะในวันที่เขาจากไปอ่ะบางกรณีนะคะ ก็จะมีในเรื่องของรักซ้อนมือที่3อะไรก็ ใดๆด้วยก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่กรณี แต่ถ้ากรณีที่ไม่มีรักซ้อนอ่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของปัญหาและอุปสรรคนะคะ ใบต่อ ในความสัมพันธ์นะคะ บางกรณีเนี่ยหมอรู้สึกว่ามีพลังงานของการบล็อกกันหรือเปล่า ถ้าไม่ได้บล็อกกันก็คือมีกำแพงขึ้นมาปิดกั้นการติดต่อสื่อสารกัน ถ้าเขาบล็อกคุณอ่ะ เขารู้สึกว่าเขาน่าจะตัดสินใจผิดพลาดไปนะ การที่เขาไปบล็อกคุณอ่ะ มันทำให้เขาอ่ะขยับตัวทำอะไรไม่ได้เลย หรือถ้าในกรณีที่คุณบล็อกเขาอ่ะ เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากให้คุณปลดบล็อกเขานะ เพราะว่าในตอนนี้สภาวะของเขารู้สึกอึดอัด รู้สึกว่าเขาไม่เป็นตัวของตัวเอง เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรไปได้มากกว่านี้เลยนะคะ ได้แต่อยู่นิ่งๆ ไพ่หนึ่งไม้นะคะ เต็มไปด้วยพลังงานของการเริ่มต้น การขอโอกาส พลังงานของ passion นะคะ แรงดึงดูด เขามีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า เขาอยากจะติดต่อคุณมา อยากที่จะกลับมาเริ่มต้น เขายังมี passion ในตัวคุณนะ เพราะว่าไพ่ใบนี้มันจะเกี่ยวกับพลังงานแล้วก็ passion นะคะ จะไม่ได้พูดถึงความรักสักเท่าไหร่ คุณอาจจะยังเป็นคนที่เขารู้สึกว่าน่าสนใจก็ได้ ไพ่ใบนี้คือเขาคิดในเรื่องของการที่จะขอโอกาสนะ กลับมาแก้ไขปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจริงๆนะ ไพ่เดท ปกติไพ่เดทอ่ะ คือไพ่จบ คือไพ่คนเก่า แต่เดทสำหรับเนี้ย คือพลังงานที่จบไปแล้วกำลังจะจุดติดอีกครั้งหนึ่ง มันต่อเนื่องนะคะจากไพ่ใบนี้ คุณจะเห็นได้ว่าพลังงานหนึ่งไม้อ่ะคือการกลับมาขอโอกาสเริ่มต้น นะคะ แล้วก็มีพลังงานของไฟ ซึ่งเดทน่ะคือไพ่คนรักเก่าหรือไพ่จบ แต่เดทสำรับเนี้ยคุณเห็นไหมคะ พอเรายื่นมือมาจุดไฟอ่ะ แล้วไฟก็กลับมาลุก คู่รักที่จบกันไปแล้วใส่ชุดดำแล้วอ่ะ ก็ไฟสว่างโชติช่วงอีก คนรักเก่าคนนั้นนะคะเขาอยากจะกลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากจะให้ถ่านไฟเก่าที่มันมอดลงไป กลับมาจุดติด และเขาอยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขาอ่ะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมนะคะว่าไพ่หนึ่งไม้คือการขอโอกาสเริ่มต้นนะคะ และไพ่เดทที่จบไปแล้วไฟกลับมาจุดติด นั่นก็คือสิ่งที่เขาอยากจะบอก อยากกลับมาขอโอกาสเริ่มต้นกับคุณนะคะ อยากกลับมาแก้ไข อยากกลับมาแก้ปัญหาที่มันทำให้คุณกับเขาอะไปต่อกันไม่ได้ ที่ผ่านมามันอาจจะมีอุปสรรค แต่เขาคิดแค่ว่าตอนนั้นอะเขาอยากห่างไปก่อน เพื่อรอให้สถานการณ์มันดีขึ้น และเขามองว่าเวลานี้แหละเป็นเวลาที่เหมาะสมในการที่จะกลับมา นี่ก็คือความรู้สึกของเขาที่เขาอยากจะบอก อย่าลืมกดหัวใจ กดแชร์ กด repost แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ